แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย5 โมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องคอยอยู่ฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ฮ่าฮ่า
แกเห็นท่าทางฉันมันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
หึ แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันมันก็โทรมเต็มที เครื่องแต่งตัวเดี๋ยวก็ปลอมเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เทียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดีก่อนที่จะได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกลอเก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไป เดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
เกล้ากระผมก็ตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่นี่
เออ ดีละวะ เอ็งออกไปนั่งคอยข้าข้างนอกก่อนก็ได้
ขอรับ
คอยอยู่ใกล้ ๆ เผื่อข้าจะเรียก และถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วยนะ
ขอรับ
อะแฮ่ม อ๋อ ใต้เท้ากรุณา ผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้ ฉันไม่แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้ คลับคล้ายคลับคลา
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้ว จะมาจดมาจำคนเช่นผมยังไงได้
อืม พิด ๆ ไปก็ออกจะจำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ้อ นั่งก่อนเสียสิ เป็นยังไงบ้าง สบายดีอยู่ดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงจะล้มจะตายอะไร
แกแปลกไปมาก ดูแก่ไป
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว 15 ปีได้แล้ว
แหม อย่างนั้นเชียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังเป็นหนุ่มอยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นนายรามทิพย์เดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรยังไงล่ะ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
แล้วก็ผมยังต้องไปเป็นโทษเสีย10 ปียังไงล่ะครับ
อืม สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่ที่พิษณุโลก พอพ้นโทษแล้วผมก็เลยเปิดเป็นพลบางกอก จะอยู่ดูพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลกล่ะ
แต่แรกผมก็พยายามหางานทำทางเสมียน แต่ก็ไม่สำเร็จ
อือ ในชั้นต้นเห็นจะลำบากจริง ๆ แล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊กสองสามคนด้วยกัน
อืม แล้วเป็นยังไง
ก็ดีอยู่หรอกครับ พอไถๆไปได้ ไม่สู้ฝืดเคืองนัก แต่ภายหลังอ้ายผีโลภมันเข้าดลใจผม
ห๊ะ อะไร เล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ อ้ายอย่างเก่าผมเข็ด แต่ถึงจะไม่เข็ดมันก็ทำอย่างเก่าอีกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วอย่างที่ทำครั้งก่อน มันก็ไม่มีโอกาสอยู่เองถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้ว เป็นข้อดีของแกที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถึงจะมีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีก ผมก็แก่จนหัวหงอกแล้ว ก็ต้องมีความคิดดีขึ้นกว่าแต่ก่อนสักหน่อย การที่ผมทำอย่างครั้งก่อนน่ะ ผลที่ได้มันไม่มีน้ำหนักเท่าผลที่เสียเลย เพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดหาหนทางที่จะทำการให้ได้ผลมากๆ และลำบากน้อยๆ
อืม แล้วยังไงล่ะ ฉันหวังใจว่าการที่แกทำนั้นไม่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ที่จริงนี่ก็ไม่ต้องกล่าว เพราะถ้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแกคงไม่มาเล่าให้ฉันฟังหรอก
อ๋อ เจ้าคุณนี่ก็ช่างพูดอยู่เหมือนหนุ่มๆ นะเอง การที่ผมทำน่ะ เป็นการค้าขายครับ
ค้าอะไร
ฝิ่น
อืม ได้กำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมอย่างนั้น
เขาจับได้เสียน่ะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย
จริง เคราะห์ดี
รอดตัวที่หมอความของผมดี แก้ว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย จีนกิมจินเง็กมากู้เงินผมไปว่าจะไปทำทุนในการค้าขายล่องเรือหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็จำไม่ถนัดเสียแล้ว และจีนกิมจินเง็กเอาเงินนั้นไปลงทุนซื้อฝิ่น ผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย ที่จริงผมระวังตัวมาก คอยเลี่ยงไม่ออกหน้าออกตาเลย เพราะอย่างนั้นถึงได้หาพยานมายำตัวผมยากนัก
อืม ก็จีนกิมจิงเง็กเล่า
ติดตะรางอยู่ที่พิษณุโลก
อ้อ
แหม วันนี้ร้อนจริง ทำให้กระหายน้ำพิลึก
อ้ายคำ ไปหาโซดามาถ้วยหนึ่งเถอะ
โซดาเปล่าหรือครับ
จะเอาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลืองๆ ไม่มีหรือครับ มันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อยนึง
ไม่มี ถึงจะมีฉันก็ไม่เห็นสมควรที่จะกินเวลาร้อน ๆ อย่างนี้
ที่พิษณุโลกก็พอหาอะไรดื่มได้ใช้เทียวครับ
ฉันเชื่อ เชื่อทีเดียว เออ นี่แน่ะ ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเถอะ แกมาวันนี้มีธุระอะไร อย่าเกรงใจเลย เสียแรงที่เป็นเกลอกันแต่เก่าแต่แก่
ผมมาก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าถ้าจะมีโอกาสได้พบแม่ละออบ้าง
อ้อ
เขาว่าเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่หรือครับ
ก็สาวอายุ17 ปีแล้ว
อ๋อถูกครับ แล้วเขาว่าเหมือนแม่เขาไม่ใช่หรือครับ
ก็เหมือน
ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสที่แกจะได้พบแม่ละออ
ไหนว่าน่ะ เจ้าคุณไม่เต็มใจให้ผมพบอย่างนั้นหรือ
ถ้าให้ฉันตอบตามใจจริงก็ต้องตอบว่าถ้าไม่พบจะดีกว่า
ทำไม
จะให้ฉันต้องอธิบายไปทำไม แกควรเข้าใจได้เองทีเดียว
เข้าใจยังไง
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสิ ที่ฉันไม่เต็มใจให้แกพบแม่ละออ ก็เพราะแม่ละออเป็นผู้ที่ได้รับความอบรมอันดี สมควรแก่ผู้มีตระกูล ควรหรือที่หล่อนจะคบค้าสมาคมกับคน
คนขี้คุกขี้ตะรางอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันพูดให้ระคายหูแกเช่นนี้
ทำไมในโลกนี้มีผมคนเดียวหรือที่เคยติดคุก คนอื่นที่เคยติดคุกแล้วมาเที่ยวลอยหน้าสมาคมอยู่ในหมู่ผู้ลากมากดี มีถมไปไม่ใช่หรือ
ทางที่ต้องรับพระราชอาญามีหลายทาง บางคนก็พลาดอย่างนู้น บางคนก็พลาดอย่างนี้ ความผิดที่คนกระทำมีหลายชั้น
อย่างนั้นสิ ถึงการฉ้อโกงมีหลายชั้นหลายชนิดเหมือนกัน ถ้าไม่อย่างนั้นคุณเองจะได้มาลอยหน้าเป็นพระยาอยู่หรือ
ที่แกพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงหาว่าแกหมิ่นประมาทเขา แต่ฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมาช้านานแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะให้อภัยแกได้
ขอบพระเดชพระคุณ ผมเข้าใจดีแล้ว ถ้าการฉ้อโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษ โกงให้เป็นการใหญ่ไม่เป็นไร
แกยังเข้าใจผิดอยู่มาก การที่คนได้รับพระราชอาญาคราวหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าใครๆ เขาจะพากันคอยตัดรอนไม่ให้มีการผงกหัวได้อีก ไม่ใช่เช่นนั้น ถ้าใครสำแดงให้ปรากฏว่า รู้สึกเข็ดหลาบเกรงพระราชอาญา ละความประพฤติที่ชั่วประพฤติในทางที่ดี ก็คงต้องมีผู้รู้สึกสงสารสักคราวหนึ่ง
เจ้าคุณจะพูดอย่างไรก็พูดได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกมา จะมารู้ได้ยังไงว่าไอ้คนที่เคยติดคุกออกมาแล้วน่ะ มันจะได้รับความยากลำบากยังไง
ขอถามหน่อยเถอะ ว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมา แกได้พยายามที่จะสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง ว่าแกน่ะตั้งใจที่จะประพฤติในทางที่ดี ในทางที่ควร
ผมจะพยายามหรือมิพยายามก็ไม่มีใครปรารถนาอีนัง
อ้อ เพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกอย่างนั้นน่ะสิ
ฮึ่ม เจ้าคุณก็ต้องเข้าใจว่าผมก็รักชีวิตของผมเหมือนกัน ที่จะให้ผมอดตายนั้นเหลือเกินนัก ผมหาทางไหนได้ผมก็เอาทางนั้น
อืม แกอยากพบแม่ละออทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุได้2 ปีเศษเท่านั้น ผมก็อยากจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้หล่อนจะเป็นยังไงบ้าง
อ้อ นั่นรูปแม่ละออฉายเมื่อเร็ว ๆ นี้เอง
อืม เหมือนแม่จริงขอรับ ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่หรือครับ
อย่างนั้น
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่แน่ใจ เห็นจะเร็ว ๆ นี้
กำหนดวันแต่งเมื่อไหร่ ใต้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไร แกจะมาด้วยหรือ ตริตรองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ
ผมเห็นควรตัวผมจะมารดน้ำด้วยไม่ใช่หรือครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๊ะ เจ้าคุณนี่ก็ชอบกลจริง ๆ ก็แม่ละออลูกผมแท้ ๆ ไม่ใช่หรือครับ
อ้อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละว่าแม่ละออเป็นลูกของแก ที่จริงฉันเองก็เกือบจะลืมเสียแล้วว่าแกน่ะเป็นพ่อของแม่ละออ
จริง ผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออคงไม่รู้เลยสิว่าผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกว่าเจ้าคุณเป็นพ่ออย่างมั้ง
เขารู้ว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงเขา ฉันบอกเขาว่าพ่อเขาตายเสียตั้งแต่ยังเล็ก ๆ เขาก็เลยนับถือฉันเป็นพ่อ
ก็แม่เขาไม่บอกไม่เล่าอะไรให้ลูกเขารู้มั่งเลยหรือ
เขาไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรจะต้องถามเลย แกรู้อยู่ดีแล้วว่าตั้งแต่แรกได้แม่นวลมาแล้ว แกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจเลยสักขณะจิตเดียว
จริงสิ นี่เจ้าคุณคงนึกละสิว่า ถ้าแม่นวลได้กับเจ้าคุณคงจะดีเสียกว่า
ก็หรือมันไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดแท้ทีเดียว เมื่อจะตายหล่อนก็รู้สึกจึงได้มอบแม่ละออไว้ให้เป็นลูกฉัน ขอให้ฉันเลี้ยงดูเสมอลูกในไส้ของฉันเอง ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทะนุถนอมแม่ละออเหมือนลูกในอกฉัน ฉันได้กระทำหน้าที่พ่อตลอดมาโดยความเต็มใจจริงๆ แม่ละออเองก็คงจะเป็นพยานว่าฉันไม่ได้กระทำให้เสียวาจาที่ฉัน ให้ไว้กับแม่ละออ
จริง ผมน่ะได้ประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออก็จะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่จะต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือ เจือจานในธุระต่าง ๆ ตามเวลาอันสมควร
ฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณ ผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีเหย้ามีเรือนของตัวเองแล้ว ผมจะต้องเข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังแก่เขาบ้าง
ห๊ะ แกนี่จะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกจะคิดไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมน่ะ เขาก็มั่งมีอยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมอีกไว้สักคนไม่ได้เทียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าบุญนายคุณอะไรเขา เขาจะได้เลี้ยงแก
ผมเป็นพ่อแม่ละออ ดูก็มีบุญคุณพอแล้ว
ห๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นเหรอ
ก็อย่างนั้นสิครับ
พุทโธ นี่แกไม่มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยทีเดียวหรอ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
คิดร้ายยังไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรือ
ถ้าเขารักแม่ละออจริงละก็ ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่าที่ผมเป็นอยู่นี่ เขาคงไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ คนอื่น ๆ ก็ต้องรังเกียจ ใครเขาจะมาคบค้าสมาคมได้อีกต่อไป ไปข้างไหนเขาก็จะดูแลซุบซิบกัน ถ้าใครเขาเลี่ยงได้ เขาก็เลี่ยง แกจะทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะหมดหนทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่น นอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่น่ะ แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ล่ะ ไม่มีเงินก็อดตายเท่านั้นเอง
ก็จะพูดกันเสียตรง ๆ เท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้ก็ได้ เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไป10 ชั่งพอไหม
ไม่รับประทาน
20 ชั่ง
ไม่รับประทาน
50 ชั่ง
พุทโธ เจ้าคุณ แต่ที่ผมฉิบหายไปในเรื่องค้าฝิ่นนั่นก็เกือบ100 ชั่งเข้าไปแล้ว
เอ้า 100 ชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณฉิบหายหรอก
ช่างฉันเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงิน100 ชั่งแล้วก็ไปให้เสียพ้นเถอะ
ถ้าหมดผมจะไปเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่ได้โง่นะเจ้าคุณ ถ้าให้ผมไปอยู่เสียกับลูกสาว ผมก็จะไม่เสียเงินมาก
เงินน่ะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกผมอย่างนั้นหรือ
ฉันเห็นสมควรแล้ว ฉันจึงได้ประสงค์ที่จะทำ แม่ละออน่ะ ดีเกินที่จะเป็นลูกคนเช่นแก ยังไง จะต้องการเงินเท่าไหร่ ว่ามา
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบลูกของผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบ จะเอาเงินเท่าไหร่ จะให้
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปให้พ้นบ้านฉัน ไป
ผมไม่ไปจะทำไม
นี่แน่ แกอย่ามาทำอวดดีกับฉัน ไป
ผมไม่ไป
อย่าทำให้เกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ฉันไม่อยากทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็
จะทำไมผม แหม ทำเก่งจริงนัก เจ้าคุณน่ะแก่แล้วนะครับ จะประพฤติเป็นเด็กไปได้
จริง ฉันแก่จริง แต่ขอให้เข้าใจว่าแกสู้ฉันไม่ได้นะ ฉันได้เปรียบแกมาก กำลังฉันยังมีพอตัว กำลังแกน่ะมันอ่อนเสียแล้ว ฤทธิ์เหล้ามันเข้าไปฆ่ากำลังแกเสียหมดแล้ว เฮ้อ ฉันพูดจริง ยังไม่เบาบางลงกว่าเมื่อหนุ่มๆเลย ยังไง จะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซาก ผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ก็ถ้าเมื่อพูดกันดีๆ ไม่ชอบ ก็ต้องพูดกันอย่างเดรัจฉาน เอาเถอะ เป็นไรก็เป็นไป จะต้องเล่นงานเสียให้ลายไปทั้งตัวล่ะ
เฮ้ย เจ้าคุณ เฮ้ย
ใต้เท้าขอรับ ใต้เท้าขอรับ คุณรอเขาขึ้นกระไดมาแล้วครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า คอดีจริง ตกลกสิ
แหม คุณพ่อ อะไรวันนี้กลับมาบ้านวันจริง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว
พอได้เลิกงานเร็วหน่อยก็รีบกลับมา
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงขอรับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาดิฉันเหมือนกัน ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมือง เพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำไม่ได้เลย ดิฉันเป็นคนที่จำคนแน่นัก
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อนนี้น่ะ หล่อนอายุได้2 ปีเศษเท่านั้น
แหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ดิฉันล่ะสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อดิฉันที่ตายล่ะคะ รู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักอะไรเลย เคยเห็นแต่รูปที่ในห้องนอนคุณแม่ รูปร่างสูงๆ หน้าอกกว้าง ดิฉันช่างชอบหน้าเสียจริงๆ หน้าตาเป็นคนซื่อ ใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเอาเดาในใจ คุณพ่อก็บอกดิฉันว่างั้น จริงไหมคะ คุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายไปน่ะเป็นคนไม่ดีละก็ หล่อนเป็นไม่ยอมเชื่อเลยเทียวหรือ
ดิฉันจะเชื่อยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออ นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยังเรื่องดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้ว ฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉันต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือคะ
ฉันจะขอตริตรองดูก่อน แต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันคงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยเจรจาคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า
เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมรู้สึกความจริงเดี๋ยวนี้เอง
พ่อล้ำ
หล่อนได้เขียนรูปของพ่อหล่อนขึ้นไว้ในใจเป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่นะครับ แหวนนี้เป็นของแม่นวล ผมได้ติดตัวไปด้วยสิ่งเดียวเท่านั้นเอง เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานแม่ละออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขา บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผม ส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอ๋ย ฉันจะจัดการตามแกสั่ง อย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง
อะไร ว่ามาเถอะ ฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ให้เขาคงนับถือรูปผมอันเก่านั้นไว้ ว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเหมือนอา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามแกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับพิษณุโลกแล้ว
เอาเงินไปใช้มั่งสิ เอ้า นี่แน่ะ มีสัก300-400 บาทได้อยู่ เอาไปใช้ก่อนเถอะ ต้องการอีกถึงค่อยมาบอกให้ฉันทราบ
เจ้าคุณ ผม
อ้าย ไม่รับไม่ได้ ไม่รับโกรธกันเทียว
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนตายทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
อย่าพูดให้มากนักเลย เงินใส่กระเป๋าเสียเถอะ แล้วก็คิดอ่านหาทางทำมาหากินต่อไปนะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริง ๆ ทีเดียว ถ้าผมน่ะคิดโยกโย้ไปอย่างใดอย่างหนึ่งอีก ขออย่าให้ผมแคล้วอาญาจักรเลย
เออ เออ ตั้งใจไว้ให้ดีเถอะ นึกถึงแม่ละออบ้างนะ
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ละออแก่เจ้าคุณ เพราะเจ้าคุณได้เป็นพ่อหล่อนที่ดียิ่งไปกว่าผมร้อยเท่าพันทวี
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ละออน่ะฉันคงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน ผมลาเจ้าคุณที